อ่ะก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบกับผมbabaplayวันนี้เดี๋ยว เรามาดูเกมจีนเกมหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กระแสเหมือนจะดีมากนะ สื่อทางฝั่งไทยหรือว่านอกจีนหรือว่าสื่อทั่วๆไปเขาให้ความสนใจมากเพราะว่ามันไม่ใช่ธีมจีนจ๋า ไม่ได้มาแบบลำงิ้วหรือว่าใช้กระบี่อะไรเลยหรือว่าเป็นจีนคลาสสิกดั้งเดิมแต่คราวนี้เขาเป็นเกมธีมตะวันตกเกมธีมที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายคือเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็ชินกับบรรยากาศหรือธีมนั้นอยู่แล้วนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Tides of Annihilation อันนี้ผมไปใช้ Google Translate แปลให้แล้วนะ
Tides of Annihilation.
Annihilation อะไรสักอย่าง Tides of Annihilation หลายๆท่านอาจจะแบบ เริ่มรู้สึกว่า ก่อนที่มึงจะแบบมาวิจารณ์มาเมาส์มอยเกมเขามาแบบแพร่มเกมเขาว่านู่นเนี่ยนี่นั่นตามความคิดหรือว่าความรู้เท่าหางอึ่งที่มึงมี มึงควรจะอ่านชื่อเกมเขาให้ถูกก่อน มันหลายเกมแล้วที่มึงอ่านชื่อเกมเขาแบบอ่านแล้วไปเรื่อยอ่านแล้วเหมือนกับเป็นคนต่างด้าวอ่านแล้วแบบคือภาษาอังกฤษอ่านแล้วเป็นภาษาอื่นประมาณนั้นแต่ก็เข้าใจได้ครับต้องเข้าใจว่าสภาพผมแบบเนี้ยก็คือไปเรื่อยก็คือพยายามแล้วมันได้เท่านี้มันมีเซลล์สมองเท่านี้ก็อ่านเท่านี้แต่เนี่ยเกมนี้ผมไปแปลมาแล้วใน Google Translate Tides of Annihilation
Tides of Annihilation.
ตรง high มันจะหายไปนะผมพยายามฟังหลายรอบมากใน Google Translate หรือว่าใน Google แปลภาษานะเขาจะอ่านตรงที่ว่า annihilation ตรงนี้ annihilation ก็คือมันถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือกระแสแห่งการทำลายล้างคือแบบความหายนะขั้นสุดของสุดของตึงของแบบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไมเคิลเบย์กำกับเองโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปดู gameplay พร้อมๆกันอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะแบบสัตว์จริง3นิ้วลูกเสือเลยก็คือไม่ได้ดูมาก่อนคือส่วนใหญ่จะดูแบบข้ามๆดูแบบ 2-3 วิแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ชอบเอาลิงก์ไปบอกเพื่อนว่ามีเกมใหม่เนี่ยแต่ตัวเองอ่ะไม่ได้ดูเต็มๆแน่นอน ถามว่าทำไมมึงไม่ดูก็คือทำไมมึงไม่ดูก่อนก็เพราะว่าเวลาผมจะดูผมจะได้มีแบบเขาเรียกว่าเนื้อหาหรือว่ามีแบบ footage ที่จะเอามาทำเป็นแบบคอนเทนต์แบบนี้ไงครับที่เอาเพื่อนๆกำลังจะดูเนี่ยผมจะได้แบบมีอะไรทำคอนเทนต์ในส่วนการดูแต่ละครั้งแล้วก็เมาส์มอยไปแต่ละครั้งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับในมุมมองผมนะว่าเกมนี้เป็นยังไงนี่อันนี้ gameplay ของเขาเลยนะครับ บอกเลยว่าเขาทำภาษาอังกฤษมารองรับชาวต่างชาติแน่นอนครับ
Let's go.
อันนี้เหมือนกราฟิก Unreal 5 เท่าที่ดูครั้งแรกเลยนะเหมือนเลยนะความรู้สึก แล้วก็การเคลื่อนไหวก็โอเคอยู่ อาจจะไม่มีแสงเงาตรงนี้นะแต่รู้สึกกราฟิกยังไม่สุดนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเห่ออะไรกันนะแต่ผมรู้สึกว่ากราฟิกยังไม่ละเอียดเท่าไหร่
Oh, this place was fine before.
เท่าที่ดูนะตอนนี้นะครับแสงเงาหรือว่าโทนมันยังไม่ค่อยสุดอีคิปนี่ไอตรงนี้สวยไอตรงนี้กราฟิกโทนแสงโอเคอยู่
Is this a car?
นี่มีแบบ
It's too small.
ภาษาอังกฤษซับไตเติลด้วย
Baby carriage.
baby ก็คือเขาเรียกว่า
Ah, a baby.
รถเข็นเด็ก
I'm so sorry for everything that's happened to you.
มีน้อง ทารกน่าจะทารกคุยเรื่องทารกกันนะครับนี่สาวๆครับนี่ตัวละครหญิงสวย เป็นเกมรู้เลยมาจากฝั่งเอเชียแน่นอนถ้าตัวละครหญิงมันเซ็กซี่แบบนี้หรือว่าแบบงดงามแบบ นี้
Let's go.
นี่ ออกมาเนี่ยเวลาออกจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งอ่ะแสงมันจะถูกปรับถ้าเมื่อสังเกตนะครับแต่ตรงนี้น่าจะไม่มีแสงแดดมันก็เลยไม่เห็นแสงหรือเงาอะไรทั้งนั้นนะเป็นหมอกเลย
Get over here.
อาจจะไม่เห็นเงาแสงเข้าไม่ถึงเลย แต่รายละเอียดของเกมอ่ะ ผมว่ามันยังไม่ได้สุดนะถ้าเทียบกับเกม A หลายๆเกมนะครับรายละเอียดมันอะแต่ gameplay น่าจะดีเพราะว่าเห็นคนเมาท์มอยเนี่ย gameplay ก็คือ Devil May Cry เวอร์ชั่นสาวประมาณนี้ความรู้สึกนะที่ดูแบบครั้งแรกเลยครับ Devil May Cry บอกเนี่ย คือ Devil May Cry เลยเนี่ย โอ้โหมีการแบบยืมพลังอัศวินโอ้โหป๊อปป๊อปป๊อป แต่ไม่เร็วเท่ากับ Devil May Cry เหมือน Devil May Cry จะแบบรวดเร็วกว่านี้อันนี้ยังมีความแบบหน่วงอยู่นะช้าอยู่ครับพี่หน่วงเรายังมีพี่หน่วงอยู่นี่ป๊อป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  มันต้องมีร่างเงา มันต้องแบบว้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมีธนูโอ้โห ยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห มี damage เป็น dot นะจุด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  ต่อเนื่องแบบตุ๊ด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 นี่ มี damage แบบเขาเรียกว่าแบบรุนแรงก็คือแนวหมัดใช้ได้3พลังนะเท่าที่ผมเห็นมีกระบี่มีธนูแล้วก็มีหมัดนะเนี่ยกระบี่น้ำแข็ง นี่เป็นกระบี่น้ำแข็งนะครับ เนี่ยยิงด้วยโอ้โห ก็คือจรวดนะบุบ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 รุนแรงครับ อันนี้เสียงตุ้มๆที่อยู่ข้างนอกที่ผมพูดนี่คือเสียงเขาจุดพลุนะไม่รู้เขาจัดงานอะไรแถวบ้านผมนะนี่บบไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ในเกมนี้แต่มันอาจจะลอดเข้ามาในไมค์นะบบ มีขวานน้ำแข็ง ผมรู้สึกนะดูมาถึงตรงนี้ก็คือ Devil May Cry เวอร์ชันลด downgrade นิดนึงแต่ว่าตัวละครแจ่มประมาณนั้นนะครับความรู้สึกนะตอนนี้นะครับ นี่มีเตะกล่องเปิดกับมือก็ได้เอาจริงๆไม่รู้ไปก๊อปเกมไหนมาควรจะเอามือเปิดก็ได้นะ แบบใช้พลังเปิดก็ได้นะจริงๆใช้พลังเปิดก็ได้เถอะถึงขนาดมีพลังขนาดนี้แล้วยังจะต้องเตะอีกเห รอ
Do you feel that?
ใช้พลังเปิด ก็ได้นะ
Just a fold realm.
ดูดพลังออกมาก็ได้นะ
Oh, Scarlet Waters!
Inception ก็มาฉากเลื่อนนะตัวละครอะยืนอยู่กับที่นะแต่ฉากเลื่อน โอ้โห อลังอยู่นะอลังอยู่นะโอ้โห แต่ว่าไม่ได้เซ็กซี่มากนะเท่าที่ผมดูเครื่องแต่งกายตอนนี้ มันดีอ่ะก็คือมันลงตัวไม่ได้เน้นแบบโชว์ก้นหรือว่าโชว์หน้าอกอะไรมากเท่าไหร่นะไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นนะครับคือเน้นแบบสวยงาม
Watch out!
ตรงนี้
Darn it.
inspiration inspire อะไรของคุณล่ะ
Scarlet waters are making this place even more unstable.
inspiration มาจาก Inception ผม รู้สึกความรู้สึกเหมือนดู Inception นะครับนี่
See that? On the start? Might be a way out.
โอ้โหวิ่งวิ่งนี่มีการพุ่งโอ้โห
Let's go.
ทะลุมิติโอ้โหบินได้ไหมโอ้โห เอาเรื่องว่ะแต่บินแปลกๆนิดนึงความรู้สึกบินแปลกๆนิดนึง
Britannia. Long time no see.
ก็ อย่างที่ว่าครับธีมนี้เขาจะไม่ได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนคือตัดความเป็นจีนออกไป หมดเลยแต่ว่าจะเป็นอยู่ในธีมของฝั่งตะวันตก
Oh no, not again. Ugh, no.
แนวแบบพื้นที่ของเขาเลย USA ยุโรปอะไรประมาณนี้ครับคือโลกอะโลกทั่วไปประมาณนั้น โลกที่อาจจะไม่มีจีนเพราะว่า ถ้าเป็นจีน
The path is flooded.
คนจีนน่าจะเบื่อหรือว่า dev ของที่ทำเกมนี้น่าจะแบบ เบื่อวัดจีนแล้วอะคือวันๆเห็นแต่วัดจีนเห็นแต่แบบรูปปั้นสิงอะไรกูรำคาญกูแม่งทำธีมใหม่เออประมาณนั้นนี่ อันนี้ความรู้สึกเหมือนตี
Look, a path.
สี แดงๆใน Devil May Cry นะความรู้สึกผมนะเพราะ ว่าผมอาจจะเห็น
Not enough yet. Let's find more.
Devil May Cry มาเป็นเขาเรียกเล็บบ่อย มากกว่าคือเห็นมาบ่อย
Up here!
ครับ Devil May Cry มันเป็นแบบ
Just knock down the pillar.
Masterpiece มันดีอะในแนวนี้นะ
Don't forget,
ก็เลยเห็น
knights don't fear the Scarlet Waters.
นี่เหมือนจะเป็น puzzle หรือว่าเขา
Nice!
เรียกว่าใช้พลังงานในการแก้
Now we can get across.
puzzle นะครับนี่ ความรู้สึกนะ แล้วก็เล่นกับ PlayStation ได้นะเพราะว่าเห็นมีจอย PS เมื่อกี้ น่าจะ support PlayStation แล้วก็ PC นี่กระโดดฟุบ
I sense danger.
แต่กราฟิกอ่ะผมว่า
Seems like that's where we're headed.
เป็นมาตรฐาน ทั่วไปเป็นมาตรฐาน
Once we go in, there's no turning back.
แบบเกมใหญ่ๆก็ประมาณนั้นแต่มัน ทำกราฟิกได้ดีกว่านี้คิดว่าเขาน่าจะทำกราฟิกได้แบบตึงกว่านี้อันนี้เหมือนแค่กราฟิกแบบเริ่มต้นนะครับนี่
We need to be prepared.
แต่เข้ามาตรงนี้โทนเปลี่ยนเลยครับโทนก็สวยขึ้นกว่าเดิมมาตรงนี้ทำดีอันนี้ทำโอเคอยู่ mood and tone ของแสงสี
I warned you,
ทำโอ เค เป็นอัศวินนะออกไปทางอัศวินกันแต่เป็นสาวๆนะ
Gwendolyn.
นี่ เห็นไหม
Did you come here just to get upset?
เครื่องแต่งกายไม่ได้โป๊ไม่ได้เน้น หน้าอกไม่ได้เน้นก้นอะไรเท่าไหร่ครับคือแบบ
With me?
Damn it!
ทั่วๆไปเลยเนี่ยเหมือนคนจะใส่
Mordred! That's up to you.
ปกติ ครับ
Just here to read,
นี่
are you?
น่าจะเน้นเนื้อหาเกมนี้ไม่ได้เน้นขายความเซ็กซี่ของตัวละคร เท่าไหร่
I have more pressing
แต่ว่าเป็นตัวละครหญิงครับ
matters.
อาจจะแบบขิงเกมไหนหรือเปล่าประมาณว่า
You should have stayed
ตัวละครหญิงก็ทำแบบนี้ได้นะพี่ประมาณว่าพี่ทำแบบนี้ก็ได้นะพี่ไม่ต้องทำอะไรที่มันเหน
out of my way.
Like I said before,
ือ แบบ ยัดอะไรมาก็ได้อะไรประมาณนี้
I've no interest in your throne.
อาจจะมีเล็บหรือเปล่าเล็บเขาเรียกเล็บเกมอื่นประมาณนั้น
So,
อยากสื่อสาร กับเกมอื่น
you're after the knight
หรือผมไม่รู้นะเขา
for something
คุยอะไรกันอาจจะคุยเรื่องบางอย่างของเนื้อ
else?
เรื่องในเกมนะครับนี่
That's right. You mind your business and I'll mind mine.
เนี่ย
Don't trust her!
ผมไม่แน่ใจว่ามันพูดจีนไหมแต่จริงๆอ่ะใช้ภาษาอังกฤษคือมันเป็นเกมธีมของต่างชาติควรจะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยซับนี่นะครับไม่ต้องใช้มันพูดจีนหรอกนี่
She's a psycho! Inion!
แล้วก็คิดว่าเกมนี้ทีมพัฒนาน่าจะแบบผสมกันนะระหว่างต่างชาติและจีนอาจจะไม่ใช่คนจีนทั้งหมดนะอันนี้ผมเดาๆนะครับ
A cheap trick.
เพราะว่าเล็บบางอย่างมันจะต้องแบบ มีหน่อยมันถ้าคนจีนอย่างเดียวอาจจะเข้าไม่ถึงบางอย่างนี่ มีพลังในการแบบหยุดเวลานะรู้สึกนี่ เจ๊ออกแนวสวยๆนะโอ้โหดาบ
You're weaker than before.
นี่ ฉากต่อสู้ก็โอเคอยู่ แต่การเคลื่อนไหวก็
Swinging your sword like that, does that help fight?
ประมาณนั้น ได้อยู่ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
What's this?
แล้วกันนะที่ดีอะไร ของมึง <laughs> ที่ดี
Party on your own, so you clawed my back.
เนี่ยเริ่มพูด ไม่รู้เรื่องกลายเป็นเดียไปแล้วกลายเป็นกวางไปแล้วน่าจะมีปัญหาอะไรกับน้องกวางนี่ต่อยพวกโอ้โหน้ำแข็งไฟลมเท่าที่ผมเห็นพลังงานของเขานะน้ำแข็งไฟลม3
Too slow.
อย่างนี่มีการบล็อก
This is all you've got.
ขาดไม่ได้ครับ parry บล็อกในยุคนี้ถ้าต้องการ
Bow to me.
action มันๆเร้าใจ นี่มีการ dash หลบ
Half-baked trick.
เข้า cutscene เก่ง cutscene นี่เก่ง cutscene
Very well.
เจ๊ ก็แบบ
This is your own doing.
เน้นแบบ ตลอดอะความอลังความเก๊กความทรงอะต้องมีตลอดนี่ รู้สึกเหมือนตัวละครหนึ่งใน Overwatch จำไม่ได้ตอนเมื่อกี้นะ โอ้โหเปลี่ยนฉาก
You're a right pain, aren't you?
สู้แล้ว เปลี่ยนฉาก
You'll soon pay the price.
น่าจะเป็นเฟส2ครับนี่
You're nothing!
ไม่เร็วมากนะเห็น movement อยู่เห็นยังบล็อกได้ครับแต่เกมนี้ไม่มีบล็อกเลยผมรู้สึกตัวละครเอกจะหลบอย่างเดียวไม่เหมือนไม่เห็นจะบล็อกนี่ใช้พลังงานหลบอย่างเดียวครับ คล้ายๆกับวูคองแสดงว่าไม่เน้นบล็อกไม่ใช่เกม Souls นะ ไม่เรียกว่า Souls แล้วกันออกเป็น Devil May Cry ก็คือ แนวไหนอะ Devil May Cry เรียกแนวไหนอะก็คือแนวนั้นนะครับ นี่เห็นไหม คือประมาณนั้นเลย Devil May Cry เลยครับแต่เป็นตัวละครหญิงนี่แล้วก็ใช้พลังของอัศวินสามธาตุปุ๊บนี่ แดด โอ้โห
What a beautiful sight, a perfect.
อันนี้ สวยงาม เหมือนแบบเหมือนพี่ลิงตอนกำลังกระดกน้ำเต้าอะครับ ความรู้สึกนะฟุ๊บ ฟุ๊บนี่ ไม่เร็วมากมองเห็นจังหวะอยู่
Kneel.
นี่นิโอ
Feel the true power of Pendragon.
โอ้โหพุ่ งกระบี่ นี่กระบี่โอ้โห โอ้โหเหี้ยเทพเสียน
Feel the despair. This is proof of my inevitable victory.
ทำไมมันไปเล็บ กระบี่หมื่นเล่มอะไรประมาณนี้ป่ะออกไปทางเทพกระบี่อีกแล้วนะ เทพกระบี่หมื่นเล่ม ชวนจริงอะไรสักอย่างนี่ พุ่งไทไปนี่มี การดีดกลับโอ้ย
How is this possible?
โอ้โหรวดเร็วรวดเร็วจังหวะนี้สวยงาม ยิงกระบี่ของชงหลงเอ้ยไม่ใช่เลยหลงยินหลงยินหลงยินนี่ ใช้เป็นเขาเรียกว่าปานกระบี่นะแต่มันเป็นดาบนะตัวละครเอกเขาใช้ดาบนะรู้สึกน่าจะเป็นดาบ ถ้าเป็นกระบี่ก็เป็นกระบี่ทางตะวันตกครับประมาณนั้นถ้ามันมีสองคมนะแต่นี่เหมือนจะเป็นดาบมากโอ้โห Devil May Cry
You'll regret that.
reference มาเลย นี่เข้า cutscene เก่ง cutscene บับ หมัดเสือของนารากะ นี่ฉากทำไมรู้สึกเหมือนหนึ่งหนึ่งในนารากะครับแบบเข้าฟินิกซ์ประมาณนี้
You're nothing but a bug.
นี่น้ำแข็ง ครับเฮ้ย
Well, I'm destined to have it.
มึงเป็นตัว bug ในโลกของกูอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เมื่อกี้ได้เห็นคำว่า bug นะนี่อันนี้เหมือนจะเป็น cutscene นะ เข้าฉาก นะ
I may be a mere bug,
แต่ถ้าเป็นฉากในเกมก็โอเคอยู่ นะถือว่า
but who the hell do you think you are?
แบบ สวยงามนะครับ
Watch your mouth.
จะแบบ มัน เป็น Devil May Cry เวอร์ชันผู้หญิงอ่ะเนี่ย
Face it, you're just a discarded pawn in this game.
เวลาสู้ๆแล้วมันชอบเดินเก๊กคุยกันอ่ะมันไม่สู้กันให้จบมันต้องแบบ
I'm Pendragon.
มันต้องเดินต้องเก๊กสู้เสร็จแล้ว ก็ออกมาเดินเก๊กสู้แล้วเดินเก๊กมัน
No one can cast me aside.
ทรงนี้เลย ไปเกมอื่นไม่ได้เลย มันทรงนี้เลยครับทรงดันเต้ทรงเวอร์จิลอะตีตีเสร็จออกมาพูดตีตีออกมาคุยประมาณนี้ โอ้โหแต่มีความแบบลูกเล่นนะมีสัตว์ตำนาน มีพวกบอสต่างๆน่าจะถูกใจคนที่ชอบธีมนี้ผมคิดว่าคนที่ชอบธีมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจแล้วกันแต่ว่าบอกไม่ได้นะว่ามันจะดีขนาดไหนแต่ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่แล้วกันเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ เพราะว่า เหมือนหลังๆหลายๆคนเขาก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันนะคือหลายๆคนอะอยากเล่นเกมใหม่แต่พอเกมใหม่ออกมาก็จะชอบไปเทียบเกมเก่า แล้วก็บอกว่ามันไม่ดีเท่าเกมนั้นเกมนี้สู้ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วทำไมมึงไม่ไปเล่นเกมเก่า เจ๊คนนี้ก็คงจะสงสัยเหมือนผมว่าถ้าเกมมึงดีแล้วมึงก็เล่นเกมเดียวทั้งชีวิตไปเลยมึงไม่ต้องไปรอเกมใหม่ไม่ต้องลุ้นว่าเกมไหนจะออกคือคุณก็หยิบเกมนั้นแล้วก็เล่นทั้งวันอ่ะทุกๆวันก็ลองเล่นม้วนนั้นเกมนั้นซ้ำๆมาแต่ก็เข้าใจได้ครับเหมือนผมกำลังจะบอกว่าเหมือนเงื่อนไขในการเล่นเกมของยุคปัจจุบันอ่ะมันเหมือนจะซับซ้อนกว่าในอดีตอะไรประมาณเพราะว่ามันเกิดการเปรียบเทียบที่แบบ เปรียบกันไปเรื่อยอ่ะบางทีคนละแนวคนละธีมมันก็ยังเปรียบกันได้เหมือนเอาลิงไปเปรียบเกมนั้นเอาเกมนี้ไปเปรียบกับลิงเดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยวเกมนี้ในฝั่งจีนอาจจะโดนเอาไปเปรียบกับลิงอีกประมาณว่าเฮ้ยทำออกมาสู้ลิงไม่ได้เลยหงอคงดีกว่า movement กราฟิกโดนก็คือ หนีไม่พ้นประมาณนั้นแต่จริงๆอ่ะมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วด้วยบรรยากาศอย่างที่หนึ่งแต่ถ้ามันจะเทียบคนมันจะเทียบครับมันก็จะเอาระบบเกมไปเทียบนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไม่ไปเล่นลิงครับเพราะอะไรเพราะเล่นจนเบื่อแล้วเล่นจนแบบไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเล่น 100% เล่น 1000% แล้วแต่พอเกมใหม่มาก็ไม่พอใจอยู่ดีก็วนเวียนไปประมาณนั้นครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาบรรยากาศของเกม Tides of
No one knows how
Annihilation ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจแล้วก็ผมเห็นว่าช่วงนี้สื่อต่างประเทศสื่อไทยสื่ออะไรก็จะเมาส์มอยหรือว่าเห่อกับเกมนี้เป็นพิเศษไหนๆมันเป็นเกมจากฝั่งจีนแล้วในฐานะผมที่ติดตามเกมจีนมาก็มาสักหน่อย มาเสือกนิดนึงมาแบบ ขอสักนิดนะขอนิดประมาณนี้แต่จริงๆอาจจะไม่ได้เล่นหรอกครับผมบอกตรงนี้เลยผมอาจจะไม่ค่อยไปเล่นอยู่แล้วแต่จะดูคนอื่นเล่นดูคนที่เขาชอบแบบนี้เล่นดูบรรยากาศดูคนที่เขาเล่นจริงๆวิพากษ์วิจารณ์อีกทีหรือว่าดูความสนุกดูข้อดีข้อเสียจากคนที่เขารักแนวนี้จริงๆหรือชอบแนวนี้อะไรต่างๆก็ว่าไปในอนาคตนะส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นหรืออยากเสริมแต่งตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องคอมเมนต์ของพี่ๆแตกวงแตกไวแตกเร็วอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าผมเหมือนจะมีวิธีในการจัดการพวกพี่ๆเขาแล้วระดับหนึ่งเพื่อนๆก็
To pursue one's wishes
สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องรอการอนุมัติหรือว่าต้องซับก่อนหรือว่าต้องอะไรเงื่อนไขต่างๆครับก็เหมือนปกติตามเดิมเลยประมาณนั้นครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับกับ Tides of Annihilation โอเคแล้วเจอกันครับ Annihilation
Tides of Annihilation.
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Holy Grail. Blood. This is a feast only for the king.
Gwendolen, this is your final warning.
My quarrel lies not with you, but I will take back everything that belongs to me. Even if the price is my soul. The table is dead. It exists no more.
PlayStation.